เรียกได้ว่าสร้างความตกใจอยู่ไม่น้อยสำหรับเหล่าโอตะของวง BNK48 ที่เมื่อสักปีที่แล้วนั้น วง BNK48 ได้ปล่อยเพลงโดดีดงซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงแรกของวงออกมาและสร้างปรากฏการณ์ที่คนนำเพลงไป cover นำไปร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานมากมายกันเลยทีเดียวครับซึ่งปัจจุบันในตอนนี้มียอดวิวทะลุถึง160ล้านวิวเข้าไปแล้วสำหรับแฟนๆลูกทุ่งที่อยู่ในช่องของข่าวปานีนั้นอาจจะไม่ทราบได้เลยว่าวง BNK48 นั้นคือวงอะไรและมีกระแสอย่างไรบ้างหากจะกล่าวถึงก็คงต้องเล่าประวัติกันยาวแต่เล่าสั้นๆก็คือเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ของวงดนตรีเกิร์ลกรุ๊ปที่มีจุดกำเนิดที่ประเทศญี่ปุ่นและสร้างกระแสความฮือฮาภายในประเทศจนทำให้วัฒนธรรมนี้ลามไปยังประเทศอื่นๆอาทิเช่นประเทศไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ประเทศจีนและอีกหลากหลายประเทศที่ไม่ได้กล่าวถึงและถ้าหากจะกล่าวถึงว่าข่าวนี้มีความสำคัญอย่างไรต้องเรียกว่าข่าวนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากว่าวง BNK48 นั้นเดิมทีมีการร้องเพลงป๊อปใสๆออกแนวญี่ปุ่นมีการแต่งตัวที่น่ารักสดใสซึ่งถ้าหากจะมองว่าความเข้ากันได้กับวงลูกทุ่งนั้นอาจจะเป็นไปได้ยากแต่สิ่งเหล่านี้ที่ผมได้กล่าวมาก็ถูกทำลายกำแพงลงด้วยวง BNK48 ที่มีการนำเพลงลูกทุ่งเข้ามาใช้ในการทำการแสดงรวมไปถึงการทำ MV ที่มีการจับมือร่วมกันระหว่างค่าย BNK48 แห่งประเทศไทยและก็คณะของไทบ้านเดอะซีรีส์ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งนี่เองก็เป็นการทำลายกำแพงความจำกัดของการใช้งานของเพลงลูกทุ่งซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีผู้ฟังเฉพาะกลุ่มหลังจากที่วง BNK48 ได้ปล่อยเพลงโดดี้ดงออกมานั้นกำแพงเหล่านั้นก็เริ่มต่ำลงเรื่อยๆซึ่งช่วยเปลี่ยนให้โฉมหน้าของเพลงลูกทุ่งนั้นจากเพลงเฉพาะกลุ่มเริ่มกลายเป็นเพลง mainstream มากยิ่งขึ้นและวัยรุ่นในยุคปัจจุบันมองภาพลักษณ์ของเพลงลูกทุ่งต่างออกไปซึ่งแน่นอนว่าการถูกนำมาใช้งานบ่อยๆแบบนี้จะทำให้วัยรุ่นยุคใหม่ที่เกิดขึ้นมาเห็นความพัฒนาการของเพลงและจะนำความสำคัญของเพลงลูกทุ่งนั้นนำกลับมาใช้นำกลับมาประยุกต์นำกลับมาปรับปรุงทำให้เพลงลูกทุ่งนั้นกลายเป็นเพลง mainstream ในสักวันซึ่งข่าวปานีก็หวังว่าจะเห็นโปรเจกต์แบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นข่าวปานีก็ขอแสดงความยินดีกับ160ล้านวิวของเพลงโดดดีดงและวง BNK ด้วยนะครับข่าวปานีเชื่อได้เลยว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครแต่ความตั้งใจคือสิ่งเดียวที่จะพาไปถึงเป้าหมายและเราน้องๆ BNK นั้นก็ช่วยยกระดับวงการเพลงลูกทุ่งของเราให้แตกต่างออกไปอีกในเส้นทางหนึ่งข่าวปานีก็ขอแสดงความนับถือจากใจจริงและร่วมยินดีกับ160ล้านวิวที่ทำการเฉลิมฉลองกันไปแล้วเรียบร้อยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปานีกันด้วยแล้วข่าวปานีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ